เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับอีกสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของ ความเชื่อมั่นธุรกิจโรงแรมตอนนี้มีสัญญาณว่าเริ่มจะฟื้นตัวแล้วนะครับแต่ว่ากำลังมีปัญหาใหม่เกิดขึ้นคือปัญหาเรื่องการขาดแคลนกำลังคนนะครับ เดี๋ยวพูดคุยกับคุณมาริสาสุโกศลหนุนภักดีนายกสมาคมโรงแรมไทยในช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์จากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ เอส เอ็ม เอส ครับพิมพ์คำตอบแล้วส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live พิมพ์ข้อความที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้มอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตของธนาคาร ที่สามารถที่จะใช้ จี เอส บี Reward Point จำนวน หนึ่งพัน คะแนนนะครับเพื่อนำไปแลกสลากออมสินพิเศษเป็นมูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้มอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตของธนาคารสามารถนำ จี เอส บี Reward Point จำนวน หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยไปแลกเป็นสลากออมสินพิเศษมูลค่าหนึ่งร้อยบาทได้แล้วนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่า สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้ จี เอส บี Reward Point จำนวน หนึ่งพัน คะแนนไปแลกกับสลากออมสินพิเศษได้แล้วนะครับคำถามคือ แลกเป็นมูลค่าได้เท่าไหร่นะครับแลกได้เท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อธุรกิจรายย่อยนะครับซึ่งเหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจที่อยากจะ ขยายร้านค้านะครับอยากจะเพิ่มยอดขายอยากจะได้เงินสดเพื่อนำไปต่อยอดทางธุรกิจโดยธนาคารมีข้อเสนอพิเศษนะครับเช่นดอกเบี้ยในอัตราพิเศษเป็นเวลานานหกเดือนแรก วงเงินสินเชื่อไม่เกินหนึ่งล้านบาทแล้วก็มีระยะเวลาการชำระคืนนานสิบปีด้วยกันนะครับแล้วก็ที่พิเศษสุดคือมีช่วงเวลาของการปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานานหกเดือนด้วยนะครับสนใจก็สมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาครับซึ่งสินเชื่อดังกล่าวนั้นจะต้องมีการจัดทำนิติกรรมสัญญากับทางธนาคารให้แล้วเสร็จภายในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Call Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับผู้บริหารท่าเรือกรุงเทพนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมได้ลงพื้นที่ตรวจคุณภาพอากาศในพื้นที่ของท่าเรือกรุงเทพตามโครงการท่าเรือสีขาวหรือว่า White Port นะครับเพื่อดำเนินการตรวจวัดควันดำของรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงประเภทน้ำมันดีเซล รถบรรทุกสินค้าในเขตพื้นที่ท่าเรือกรุงเทพนะครับเพื่อเป็นการเฝ้าระวัง ค่าของฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ให้เกินมาตรฐานตามกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ในแหล่งกำเนิดนะครับเพื่อเป็นการควบคุมคุณภาพด้านสิ่งแวดล้อมและสุขอนามัยที่ดีของประชาชนโดยไปทำการตรวจวัดที่บริเวณประตูเขื่อนฝั่งตะวันออกท่าเรือกรุงเทพคลองเตยนะครับซึ่งรถบรรทุกสินค้าและตู้สินค้าที่พบว่ามีควันดำเกินค่ามาตรฐานเนี่ยจะถูกดำเนินการตามกฎหมายโดยพ่นสัญลักษณ์ห้ามใช้พร้อมกับต้องไปชำระค่าปรับแล้วก็ให้รถบรรทุกคันดังกล่าวไปแก้ไขปรับปรุงต่อไปนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพกระทรวงคมนาคมนะครับได้จัดการประชุมก่อนการให้เอกชนยื่นข้อเสนอในโครงการทางพิเศษสายกระทู้ป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะครับเพื่อให้เอกชนได้รับทราบข้อมูลรายละเอียดของโครงการอย่างรอบด้านรวมทั้งทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดการจัดทำข้อเสนอได้อย่างถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะครับพร้อมกันนี้ครับ ยังมีการตอบข้อสงสัยเป็นเรื่องการเตรียมความพร้อมก่อนเอกชนจะยื่นซองข้อเสนอต่อไปนะครับซึ่งก็มีทั้งบริษัทที่เป็นเอกชนของไทยของจีนของฝรั่งเศสสนใจซื้อเอกสารและเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้จำนวนทั้งหมด สิบสาม รายด้วยกันนะครับก็คาดว่าจะสามารถลงนามในสัญญากับบริษัทผู้ได้รับการคัดเลือก ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับและหลังจากนั้นก็จะดำเนินการก่อสร้างโครงการได้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับและจะสามารถเปิดให้บริการได้ทันการจัดงาน Specialized Expo สองพันยี่สิบแปด ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี้นะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงรู้กินรู้ใช้ครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของความเชื่อมั่นเกี่ยวกับธุรกิจโรงแรมตอนนี้เริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวแล้วนะครับแต่ว่าปัญหาใหม่เกิดขึ้นคือเรื่องของการขาดแคลนกำลังคนนะครับเกิดอะไรขึ้นไปพูดคุยกับคุณมาริสาสุโกศลหนุนภักดีนายกสมาคมโรงแรมไทยนะครับที่อีกสักครู่หนึ่ง เรื่องนี้ผมมีข้อมูลเล็กน้อยก็แล้วกันเพราะว่ามีรายงานจากทางสมาคมโรงแรมไทยหรือว่า ที เอช เอ นะครับบอกว่าสมาคมโรงแรมไทยเนี่ยได้ร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทย สำรวจดัชนีความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการที่พักแรมหรือว่า Hotel Business Operator Sentiment Index ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็คือเมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อปีที่แล้วครับเมื่อปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งพบว่าส่วนใหญ่เนี่ย คาดการณ์กันว่าในไตรมาสหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จะมีลูกค้ามากกว่าหรือใกล้เคียงกับไตรมาสที่สี่ของปี ส องพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยจะมีอัตราเข้าพักเฉลี่ยประมาณร้อยละหกสิบ ซึ่งทำให้มั่นใจได้ว่าจะมีรายได้กลับเข้าสู่ระดับก่อนโควิดภายในสิ้นปีนี้นะครับแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องการที่จีนเนี่ยเปิดประเทศจะส่งผลดีกับระบบเศรษฐกิจโดยเฉพาะการท่องเที่ยวของประเทศไทยในทุกๆด้านด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันกับคุณมาริสากุศโกศลหนุนภักดีนายกสมาคมโรงแรมไทยตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณมาริสาครับ
สวัสดีค่ะคุณธีรพัฒน์ค่ะ
ครับ ครับแม่ดัชนีที่น่าสนใจผมเกริ่นคร่าวๆไปแล้วล่ะรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับคุณมาริสาฮะ
เกี่ยวกับอะไรนะคะสามไม่ได้ฟังมาก่อนนะคะ
ดัชนีดัชนีความเชื่อมั่นธุรกิจโรงแรมที่ที่เขา
อ๋อค่ะ
สมาคมโรงแรมไทยไปทำมาใช่ไหมฮะเขาบอกว่ามั่นใจว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ย
อ๋ออ๋อโอเคค่ะคืออย่างนี้ อ่าแน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
<laughs> ปีที่แล้วก็เราได้
เท่าไหร่ฮะ
สิบเอ็ดจุดห้า โดยประมาณใช่ไหมคะ
อันนี้ทั้งปีใช่ไหมฮะปีที่แล้ว
ปีที่แล้วค่ะซึ่งประมาณประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของของ
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปีแต่ปี สองพันสิบเก้า ค่ะก็ก็
ฮะฮะ
ก็ใกล้เคียงเอ่อฟื้นฟื้นตัวเอ่อใกล้เคียงเอ่อปี สองพันสิบเก้า นะคะฟื้นตัวประมาณ
ก่อนโควิด
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
แล้วนะคะปีหน้านะคะก็มีมีหลายเอ่อหลายหลายสถาบันที่ประเมินนะคะว่าจะมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ก็ก็
ครับ
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด นะคะที่ที่ประเมินกันก็เป็นการอัตราการฟื้นตัวถึง
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ฮะ
ทีนี้อัตราการเข้าพักเนี่ยมันก็เชื่อไหมคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ เองแต่ปีที่แล้วเนี่ยขยับมา สี่สิบห้า เพราะว่าต้นปีไม่มีนักท่องเที่ยวเลย
ฮะ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้โห
average occupancy ในโรงแรม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เยอะนะคะ
ครับครับ
นะคะถ้าเพราะว่า fixed cost สูงนะคะแต่ว่าปีนี้เราน่าจะขยับขึ้นไปอย่างที่คุณธีรพัฒน์พูดนะคะประมาณ
ฮะฮะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ทีนี้ความเชื่อมั่นเนี่ยเราก็ทำร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ
ครับ อืม
ที่ทำมาตั้งแต่ตอนโควิดนะคะเพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยต้องการประเมินว่าคนคนอย่างอย่างภาคธุรกิจโรงแรมต้องการความช่วยเหลืออะไรในเรื่องของเงินทุนอะไรอย่างนี้ด้วยเพราะว่าโรงแรมเนี่ยเป็นเอ่อ ส่วนของท่องเที่ยวที่มี asset เยอะที่สุดในเรื่องของโครงสร้างที่ดินตึกแล้วก็คนด้วยนะคะ
อืม ครับ
ก็เลยคงเห็นคงเป็นห่วงก็ก็ก็เป็นเป็นโอกาสที่ที่เราได้ทำดัชนีนี้ขึ้นมาค่ะ
อืมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับทีนี้พอตัวเลขออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ
ตัวเลขออกมาเมื่อเอิญดัชนีไม่ได้อยู่ทั้งที่ตรงหน้าของสาขอโทษนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรเอา เอาเอาคร่าวๆเพราะเลขละเอียดคงคงไม่คงไม่ไปยุ่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคร่าวๆคือมันมีแนวโน้มว่ามันจะดีขึ้นถูกไหมครับคุณมาริสา
อ่า ก็ใช่ค่ะดีดีขึ้นอยู่แล้วนะคะค่ะ
อืม ครับแต่ว่ามันจะมีปัญหาตามมาเรื่องบุคลากรไหมฮะ
ก็ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเรา
เตรียมทันไหมฮะ
เราพยายามหาจุดสมดุลนะคะเพราะว่าเอ่อเอ่อ
ครับ
บุคลากรที่ออกไปเอ่อก่อนตอนโควิดเอ่อ
ฮะ
สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่ออกไปกลับมาตอนนี้อัตราการจ้างงานในกลุ่มเอ่อของสมาชิกของสมาคมในในดัชนีที่ร่วมดัชทำเซอร์เวย์เนี่ยประมาณ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่จ้างกลับมานะคะแต่ว่าก็ยังมีหลายโรงแรมที่ยังไม่ได้จ้างพนักงาน full time ด้วยเพราะว่า
อืมอืม
business หาธุรกิจมันขึ้นลงใช่ไหมคะเอ่อแล้วโรงแรมก็อาจจะจ้างพาร์ทไทม์มากขึ้นนะคะหรือว่า
ใช่ฮะ อ๋อ
รายวันมากขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งประกอบซึ่งก็เป็นเทรนด์ของนักศึกษาจบใหม่หรือแรงงานรุ่นใหม่เหมือนกันที่เขาต้องทำต้องการทำงานพาร์ทไทม์ต้องต้องการทำงานเอ่อเอ่อเอ่อสองสามงานในเวลาเดียวกันอะไรหรือว่าหรือว่า work from home บ้างทำงานบ้าง
ครับ ฮะฮะเป็นพาร์ทไทม์ อืม
ก็เลยพยายามที่จะพบกันตรงกลางว่าจะยังไงประกอบกับเอ่อตอนนี้เราฟื้นตัว
ครับ
หมายถึงว่ากำลังเร่งเครื่องแล้วใช่ไหมคะต้องเตรียมคนดังนั้นเนี่ยอาจจะขอดูอีกสักถึงสักหกเดือนว่า
ครับ
ความต้องการมันจะมันจะมันจะ extreme เหมือนกับที่ออกข่าวไปเหมือนเดิมไหมอะนะคะเพราะว่าตอนนี้มีข่าวว่าเอ่อเอ่อ
อืม ฮะฮะ
service charge ก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าคนน่าน่าจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นนักศึกษาจบใหม่น้องๆเนี่ยน่าจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นเอ่อใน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 การท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะ
อืม ครับครับทีนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยโดยเฉพาะปัญหาเรื่องบุคลากรเนื่องจากว่าเราเราได้ไปศึกษาไหมครับว่าพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวเขาเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้วมันจะมีผลกระทบกับเราหรือเปล่าครับคุณมาริสา
ค่ะ ก็ นักท่องเที่ยวก็เปลี่ยนไปในแง่ที่ว่า เขาอาจจะจองเร็วหมายถึงว่าเวลาจองอะเพราะว่าเป็นนักท่องเที่ยว
ฮะ
short haul ใช่ไหมคะ
อ๋อครับครับ
ถ้าเป็น short haul เนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ยเป็น short haul
ครับ
ก็คือเขาก็อาจจะแบบจองวันนั้นเลยอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราก็ต้องเราก็ต้อง
อ่าจองมานั้นเลย
flexible ต้องเตรียมคนพอต้องแบบต้องต้องไหว
มันต้อง standby ตลอดเนี่ยฮะ
ไหวตัวทันต้อง stand by ใช่ใช่นะคะอันนี้เป็นแล้วก็
โอ้
responsive response ต้องดีคือเดี๋ยวนี้ใช้ mobile ทำทุกอย่างใช้มือถือทำทุกอย่างต้องการ
ครับครับ
response เร็วนะคะเราก็ต้อง response เร็วในเรื่องของการรับการจองการ เคลียร์ปัญหาอะไรอะไรต่างๆอย่างนี้นะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวจะอยู่ยาวขึ้นด้วยเพราะว่าเขาเสียตังมานานเสียตังเยอะเวลาเขาตั๋วเครื่องบินแพงมาก็มาอยู่ระยะยาวดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวแล้วประกอบกับตอนนี้ค่ะเขาต้องเอ่อทำ
อืม ครับ ฮะ
work มีการ work from home มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือ
ใช่ครับ
remote working นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเน็ตต้องดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
อ่าหรือว่าถ้าเป็นพนักงานเอ่อทางในเรื่องของด้านของ banquet หรือ catering ก็ต้องมีทำ hybrid ได้คือเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยค่ะมันมันมันเริ่มจะเข้ามาสู่
ฮะ
การการทำงานของพนักงานของ
ครับ
ของโรงแรมมากขึ้นนะคะ
อืมครับ
พฤติกรรมอื่นๆอีกใช่ไหมคะเดี๋ยวสานั่งคิดสิ
มันมีเยอะมันมีเยอะ
มันมีมันมีมันมีเยอะค่ะมันมีเยอะนะ
มันมีเยอะองค์ประกอบเดี๋ยวคุณฟังนึกภาพตาม
อีกอย่างนึงคืออย่างนี้ค่ะมันเปลี่ยน
ฮะเชิญฮะ
คือว่าเอ่อตอนนั้นเนี่ยตอนปีที่แล้วเนี่ยทัวร์ยังไม่มายกเว้นจากอินเดียจะเข้ามาเยอะหน่อย
อ่าใช่ครับ ครับ
ประเทศอื่นเวียดนามก็มีแต่ว่าแต่ว่าอัตราการจองการจองห้องพักมันมาจาก เอฟ ไอ ที มากมากกว่าทัวร์นะคะ
เอฟไอที นี่คืออะไรฮะ
เอฟ ไอ ที คือนักท่องเที่ยวที่จองมาเองอะค่ะไม่ได้
ออกมาเองมาเที่ยวเองครับครับ
ส่วนใหญ่ก็อาจจะจองตรงบ้างหรือจองผ่าน online agent บ้างอะไรเงี้ยนะคะซึ่งซึ่งอันนี้อันนั้นหมายความว่าเขามีความคาดหมายคาดหวังที่สูงขึ้นนะคะ
แอปพลิเคชันอืม ครับ
เขาก็ต้องการเอ่อการบริการที่แตกต่างกันไปแล้วแต่
ครับ
lifestyle behavior ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะโรงแรมโรงแรมก็ต้องดูแลนักท่องเที่ยวไม่ใช่
อืมฮะ
mass ไม่ใช่ mass อะค่ะดูแลแต่ละคนเอ่อให้บริการแต่ละคนให้ทุกคนประทับใจนะเราถึงจะได้ลูกค้ากลับมา
โอ้โห อย่างนี้เราก็ต้องไป
แล้วเราก็เหนื่อย
ต้องไป survey analysis ใช่ไหมครับว่าลูกค้าต้องการอะไรบ้างคร่าวๆก่อนแล้วก็มาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งโอ้โห
ก็ ใช่ค่ะอย่างเช่นอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าคนอินเดียอย่างเงี้ยเขาก็ต้องการเอ่ออย่างเอ่อต้องมีอาหารอินเดียในบุฟเฟ่ต์นะคะ
ฮะ อ่าครับครับ
ต้องมีเอ่อ masala tea ต้องทำ masala tea ให้หรือถ้าเป็นมุสลิมเนี่ยเอ่อเขาอาจจะมีต้องมีอาหารฮาลาลหรือหรือว่าเขาอาจจะมีเดินทางแบบ
อืม อ่าอันนี้ต้องยืนยันเลย
Family ใช่ไหมคะมามา
ครับ
Family ก็ต้องมีเอ่อห้องก็ต้องมี baby cot ต้องมี baby sitter คอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการเอ่อ
อ๋อ
บริการที่ที่เอ่อ
โอ้โหแล้ว
บางถ้าเป็นธุรกิจก็ต้องอาจจะต้องมีซูมเขาต้องซูมอ่ะตอนนี้ก็เน็ตต้องดีต้องมีเอ่อมี ไอ ที standby คอยให้คอยอำนวยความสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อันนี้โจทย์ใหญ่ขึ้นนะฮะคุณมานิสาฟังดูแล้วเนี่ย
ก็ใหญ่ขึ้นนะมันก็มีความเปลี่ยนแปลงจริงๆอะนะคะสำหรับเอ่อ
<laughs> ใช่ไหมฮะ อืม
มันก็มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆอะค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นไอ้ภาพเดิมๆที่ว่าทัวร์มาถึงปุ๊บจะมาลงแล้วก็เข้าโรงแรมแล้วปกติเหมือนสมัยก่อนโควิดนี่
เอออันนั้น ค่ะสามไม่กล้าฟันธงว่ามันจะมีป่ะแต่แต่เท่าที่อ่านอ่านนะเอ่อก็คิดว่าจะน้อยลงกรุ๊ปจะเล็กลง
มันจะน้อยลงสิฮะ อืมครับ
ทุกวันนี้หางานประชุมก็เล็กลงอยู่แล้วเพราะมันมันไฮบริดได้ไงฮะแต่ว่างานโซเชียลเองของคนไทยเองงานงานแต่งงานอะไรแบบเนี้ย
อืม ครับ ครับ
ก็จะปริมาณคนลดลงไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องการ
โควิดฮะอืม
ป้องกันการแพร่ระบาดหรือว่าเป็นเป็นเรื่องของงบประมาณที่ปรับน้อยลงหรืออะไรก็ไม่ทราบหรือพฤติกรรมคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะฮะ โอ้โหอย่างนี้มีโจทย์ให้ต้องทำศึกษาวิจัยต่อเลยนะครับคุณมาริสาครับ
ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะอีกเรื่องหนึ่งอย่างอย่างอย่างงานประชุมเนี่ย
<laughs> ฮะฮะ
อาหารที่เป็นบุฟเฟ่ต์นี่ก็ไม่ค่อยนิยมแล้วนะคะ
อ๋อเหรอครับ
อาหารนิยมเป็นเซตมากกว่านะคะ
เป็นเซตเลยนะฮะอ๋อ
ใช่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าอะไรคือคือมันก็คงมีปะปนกันไปแต่มีมี requirement ในเรื่องของเป็นเซตมากขึ้นนะคะ
ครับ อันนี้คือลูกค้าเขาจะ request มาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมเราก็ต้องไปนั่งคุยกันว่าถ้าเป็นเซตเราจัดให้ได้ไหมอะไรทำนองเนี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ต้องแข่งขันอีกใช่ไหมคะโรงแรมก็ต้องแข่งกันในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างนี้อีกเยอะแยะไปหมด
อืม แต่ โอ้โหแสดงว่าโจทย์
เพราะว่าเพราะว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของ gastronomy มีร้านอาหารดีๆระดับมิชลินเยอะแยะไปหมดโรงแรมก็ต้องไปแข่งด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่ความพยายามมันต้องมีมากขึ้นทีนี้สำคัญที่สุดเนี่ยเอาละปีนี้เป็นปีแห่งการปรับตัวผมใช้คำนี้ได้ไหมฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ได้ค่ะได้
ต้องปรับ
หลายเรื่องค่ะ
คือปรับทุกฝ่ายเลยนะคือมันไม่ได้แปลว่าเฉพาะโรงแรมอย่างเดียวถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ปรับตัวในเรื่องของ cost อีกเพราะ cost มันสูงขึ้นใช่ไหมฮะไม่ว่าไม่ว่าจะเรื่องของคนหรือว่าเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบนะคะหรือเรื่องค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยโรงแรมก็ต้องเริ่มมองมองแล้วว่าเฮ้ยจะลดค่าไฟยังไงก็อาจจะต้องมีการลงทุน
คอสด้วยอืม ใช่ครับ ครับ อ๋ออันนี้อันนี้บี ซีจีนะฮะ
อะไรนะคะ
อันนี้ บี ซี จี เลยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะก็ต้องลงทุนอ่ะต้องโซลาร์แล้วตอนนี้หลายโรงแรมก็ปรับใช้โซลาร์อย่างเงี้ย
ครับ อืมแหมนี่ถ้าเกิดลูกค้ามาเห็นว่าเรา
นะคะ
บี ซี จี ด้วยก็อาจจะมีแรงจูงใจให้มาพักพักมากมากขึ้นอืม
ใช่อันนี้ก็เทรนด์ใหม่คือคือคือ sustainability หรือความยั่งยืนก็เป็นเทรนด์ใหม่
ครับครับ
ถ้า ค่ะอย่างโรงแรมของสาเองนะคะขออนุญาต
เชิญฮะ
เราก็เป็นโรงแรมที่ Certified Green ทุกทุกโรงเลยนะคะ
ครับ
ก็มีลูกค้าเลือกใช้เพราะว่าเราเป็น Green นะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์ในเรื่องของการที่ลูกค้าหรือโดยเฉพาะลูกค้าที่เป็น corporate ที่อยู่
อ่าฮะ
บริษัทข้ามชาติอะไรต่างๆเขาจะต้องใช้ supply chain หรือใช้ supplier ที่ green ไงฮะนะเพราะเขาก็
อืม
certify ตัวเขาเองบริษัทข้ามชาติอ่ะเขาก็ต้องเลือกใช้โรงแรมที่
ครับครับ
green อย่างเงี้ยค่ะหรือว่านักท่องเที่ยวจากยุโรปโดยเฉพาะเนี่ยบางทีเขามาพักห้องพักนึงเนี่ยเขาอยากจะรู้ว่าเขาปล่อยคาร์บอนกี่กี่
ครับ เจาะจงเลย <laughs>
เท่าไหร่
ครับครับ
แล้วก็จะ offset ยังไงอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเทรนด์เทรนด์ใหม่ซึ่งอันนี้เห็นชัดเจนเลยว่าเอ่อไม่เพียงแต่โรงแรมเท่านั้นที่เริ่มจะคือมีความตระหนักในเรื่องนี้มานานไทยแลนด์เนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็น
ครับ อืม ฮะ
leader ในเรื่องนี้แต่ตอนนี้เอเย่นเองนะคะก็ให้ความสนใจเอ่อเอ่อในการเลือกใช้โรงแรมที่
อ๋อครับ
green ด้วยเหมือนกันมันเหมือนกับ
ครับ
เอ่อ supply chain ของท่องเที่ยวมันเริ่มที่จะ
อืม
green เป็น green supply chain มากขึ้นนะคะ
ฮะฮะอ่ะน่าสนใจ
ถึงว่าเส้นทางท่องเที่ยวที่ที่เอ่อมีมีชุมชนเข้ามาเข้ามาเกี่ยวข้องเส้นทางท่องเที่ยวสีเขียวคาร์บอนต่ำอะไรเงี้ยมันเริ่มเป็นเทรนด์ที่เห็นมากขึ้น
ครับ อืม
ค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องรบกวนเวลาใหม่นะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับคุณมาริสาครับ
โอเคค่ะค่ะ
ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
กับคุณมาริสาสุโกศลหนุนภักดีนะครับนายกสมาคมโรงแรมไทยจะเห็นว่าต้องมีการปรับตัวกันพอสมควรนะครับปีนี้เอาละครับนี่เป็นช่วงรู้กินรู้ใช้คุณผู้ฟังครับเดี๋ยวผมไปเฉลยคำถามก่อนนะครับวันนี้ถาม คุณผู้ฟังนะครับว่า เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ถามว่าธนาคารออมสินได้มอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตของธนาคารออมสินนะครับสามารถใช้ จี เอส บี Reward Point จำนวน หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยแลกสลากออมสินพิเศษได้นะครับคำถามคือจะได้สลากออมสินมูลค่าเท่าไหร่คำตอบคือหนึ่งร้อยบาทนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับ กลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟมเติมเต็มโครงข่ายรถไฟฟ้าด้วยโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกเชื่อมสถานีเตาปูนไปสิ้นสุดบริเวณครุในด้วยทางวิ่งใต้ดินและยกระดับรวม สิบเจ็ด สถานี ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตรพร้อมจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายอื่นๆตลอดแนวเส้นทางโดยรฟมพร้อมบูรณาการกับส่วนงานอื่นอย่างเต็มกำลังเพื่อให้โครงการก้าวหน้าตามแผนเพื่อความสะดวกแก่ประชาชนติดตามข้อมูลที่ Facebook โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะ